แกรี่ เนวิลจวกเดือดหลังแมนยูไนเต็ดแพ้ไบรตันยับ 1-3 วันที่ 17 กันยายน 2566 หลังจากที่แมนยูไนเต็ดโดนไบรตันมาถล่มยับ 1-3 คาบ้านในศึกพรีเมียร์ลีก 2023-24 นัดที่ 5 ทำให้ปีศาจแดงมี 6 คะแนนตามเดิมรั้งที่ 13 ส่วนนกนางนวลมี 12 คะแนนขยับขึ้นรั้งอันดับ 4 แกรี่ เนวิลตำนานปีศาจแดงออกโรงจวกเดือดหลังอดีตต้นสังกัดพ่ายแพ้ในเกมดังกล่าวแบบจัดเต็มผ่านโซเชียลมีเดีย เพิ่งกลับมาจากโอลด์แทรฟฟอร์ดและคุณต้องมองโลกในแง่ดีเสมอก่อนเกม เพิ่งกลับมาจากโอลด์แทรฟฟอร์ดและคุณต้องมองโลกในแง่ดีเสมอก่อนเกม แต่สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือสิ่งที่เราได้ดูมามันไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์นี่ไม่ใช่การขาดแรงจูงใจนี่เป็นทีมที่พ่ายแพ้อย่างดีจากคู่ต่อสู้ที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีและรู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ง่ายๆแค่นี้ ใช่แล้วเกลเซอร์มีความรับผิดชอบมันเป็นวิธีการทำงานคุณเป็นเจ้าของธุรกิจและทุกอย่างดีและไม่ดีก็อยู่กับคุณพวกเขาสืบทอดสิ่งที่ดีที่สุดในทุกด้านพวกเขาดูแลทีมมานับ10 ปีมันเป็นความธรรมดาทั้งนอกสนามและในสนามที่พวกเขาทำโปรแกรมนัดต่อไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2023-24 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่มเอนัดแรกวันที่ 21 กันยายนเวลา 2 นาฬิกาคืนวันที่ 20 กันยายน